สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงผักหวานใส่ปลาย่างค่ะ แล้วก็มีไส้เป็นวุ้นเส้นด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ ก็อยู่ในช่วงฤดูกาลของผักหวาน จะสังเกตได้ว่าผักหวานตอนนี้ตามตลาดสดมีขายเยอะมากๆ ก็เลยมีเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูในส่วนของเครื่องแกงค่ะ ใช้เป็นพริกแห้ง ใช้เป็นหอมแดง ใช้เป็นตะไคร้ก็หั่นซอยไว้ แล้วก็เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้ ต่อไปก็คือกะปิใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือปลาแห้งหรือว่าปลาย่าง วันนี้ใช้เป็นปลาสร้อยค่ะ ซื้อเป็นแพ็คๆแบบนี้ก็ได้มาทั้งหมด 6 ตัวค่ะ ต่อไปก็นำไม้ที่เสียบปลาออกไปนะคะ จริงๆแล้วปลาแห้งหรือว่าปลาย่างจะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้ค่ะ ใช้เป็นปลากดก็ได้ หรือว่าใช้เป็นปลาสวายก็ได้ มีขายตามทั่วไปค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือผักหวาน ก็ใช้เป็นผักหวานป่าค่ะ ซื้อมา 1 ถุงนะคะ จากตลาดสด 1 ถุงก็อยู่ที่ 30 บาทค่ะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลของผักหวานป่าพอดี ในช่วงของหน้าฝนนี่แหละค่ะ ผักหวานค่ะ เมื่อเราเด็ดเอาแต่ใบนะคะ ก้านเราไม่เอาก็จะเอาทิ้งไป เด็ดเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปล้างให้สะอาดค่ะ พอล้างให้สะอาดเสร็จแล้วกลับมาก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราเริ่มมาตำเครื่องแกงกันค่ะ พริกแห้งนำไปตำก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีพริกแห้งสามารถใช้เป็นพริกสดก็ได้ ประมาณพริกแดงจินดาก็ได้ค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอาค่ะ ชอบเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดน้อยก็ใส่ตามชอบค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป จากนั้นก็ตำต่อได้เลยค่ะ และความละเอียดของเครื่องแกงค่ะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปตรงนี้จะใส่ก็ได้หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็คือชะอมค่ะ วันนี้แอดมินก็ใส่ชะอมด้วยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ใส่ลงไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือวุ้นเส้นค่ะ วันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นที่จะต้องแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้สัก 10 นาที 15 นาทีก็ได้ค่ะ มาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปตรงนี้ก็นำหม้อนะคะ มาตั้งไฟใส่น้ำลงไป พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ก็ใส่ปลาย่างลงไปค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเดือดจัดๆ หรือว่าน้ำเดือดพล่านนะคะ ก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เปิดฝาหม้อขึ้นมา น้ำเดือดพล่านเดือดจัดๆ เราใส่ผักหวานป่าลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าก็ซื้อเอามาแบบสำเร็จแล้วนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ถ้าชิมรสชาติแล้วใครชอบความเค็มมากกว่านี้จะเติมปลาร้าลงไปอีก หรือว่าจะเติมน้ำปลาลงไปก็ได้ แต่น้ำตาลไม่ใส่นะคะ ไม่นิยมใส่น้ำตาลลงไปค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำก็กลับมาเดือดขึ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ เดือดจัดๆเลย จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไป คนสักเล็กน้อยค่ะ วุ้นเส้นก็จะสุกแล้วนะคะ วุ้นเส้นถ้าเราแช่ทิ้งไว้ วุ้นเส้นก็จะสุกได้ง่ายมากๆเลย ชิมรสชาติก่อนนะคะ ถ้าขาดอะไรก็เติมอย่างนั้น เมื่อได้แล้วรสชาติได้แล้ว เราก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ แล้วก็คนสักเล็กน้อย จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงผักหวานใส่ปลาย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ